บอลจากตรงกลางสนามยูเซให้มาที่อองลีอองลีเลี้ยงจี้ขึ้นมาเลยครับจังหวะนี้ยังไงป้ายคืนกลับมาที่ยูเซยูเซพาหนีมาก่อนโอ้โหจังหวะนี้สไลด์ล้มไปหนึ่งยังไงพิวมาโอ้โหพิวดีจริงๆยังไงยูเซยูเซตัดเข้ามายังไงพิวหลบไปอีกสองยังไงซัดลูกนี้เรียบร้อยดีครับโอ้โหแล้วโชว์ผิวสุดๆครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง inchch สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็อยู่กับเกม EA Sport FC Mobile กันเช่นเคยนั่นเองนะครับก็จะเป็นการรีวิวตัวนักเตะนะครับสำหรับ Key Player ในคลิปคลิปนี้นะครับเป็นนักเตะตำแหน่ง เอส ที นั่นเองครับก็เป็นกองหน้าที่แอดค่อนข้างที่จะชื่นชอบนั่นเองนะครับก็เล่นมาหลายซีซั่นแล้วนะครับก็จะส่วนมากก็จะใช้ตัวนี้นะครับเป็นตัวไต่ rank นั่นเองนะครับก็แต่ก่อนอื่นเลยนะครับที่เราจะไปดูกันนะครับว่าเป็นตัวอะไรนั้นนะครับเป็นกำลังใจให้กันสักนิดนึงนะครับฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ มาครับสำหรับ Key Player ในคลิปคลิปนี้นะครับเป็นนักเตะตัวนี้นั่นเองนะครับเป็นนักเตะ โอ วี อาร์ เก้าสิบเจ็ด กันเลยนั่นเองนะครับก็คือ Eusebio นั่นเองนะครับเท้าที่ถนัดนะครับให้มาสองเท้าเลยนะครับซ้ายห้าขวาห้านะครับเป็นนักเตะสัญชาติโปรตุเกสนะครับแล้วก็เป็นการ์ดของไอคอนนั่นเองนะครับมาดู stat ไส้ในกันสักนิดนึงนะครับไปกันแบบรวดเร็วเลยนะครับมีพลังงานนะครับอยู่ที่สี่ดาวครึ่งนะครับ skill move ใช้ได้สี่ดาวนั่นเองนะครับการเล่นความเร็วหนึ่งร้อยนะครับความเร็วการวิ่งหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับการเลี้ยงลูกเก้าสิบแปดนะครับการควบคุมบอลเก้าสิบเก้านะครับแล้วก็ agility ความคล่องแคล่วว่องไวอยู่ที่หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับโอ้โหขจีจัดได้ใจเลี้ยงบอลดีไปกับบอลได้ดีทีเดียวเลยนะครับการจบสกอร์นะครับการทำประตูอยู่ที่หนึ่งร้อยห้ากันเลยนะครับการยิงลูกไกลหนึ่งร้อยนะครับพลังยิงหนึ่งร้อยสี่นะครับการคุมตำแหน่งหาช่องหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับก็หึงกระเด็ดดวงทีเดียวเลยนะครับ ส่วนทางด้านของลูกกลางอากาศนะครับก็ลูกโหม่งนะครับอยู่ที่เก้าสิบห้านะครับกระโดด jumping เก้าสิบสองนั่นเองนะครับ แล้วก็ work rate ดีนะครับบุกสูงนะครับรับกลางนั่นเองนะครับส่วน skill แฝงนะครับให้มามีสามอันนะครับก็คือเหนือชั้นนะครับยิงประตูจากที่ไกลนะครับแล้วก็เลี้ยงเร็วนั่นเองนะครับก็จริงๆแล้วนะครับสำหรับนักเตะตัวนี้นะครับก็เป็น นักเตะตัวที่แอดค่อนข้างที่จะชื่นชอบนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะเล่นสนุกเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ไปลองเล่นมาแล้วนะครับแล้วก็เล่นด้วย stat pure ๆเลยนะครับไม่ได้ติดเทรนไม่ได้ up rank อะไรเลยนะครับก็ถือว่าโอ้โหโชว์ฟอร์มได้ดีมากนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีแววเก่งทีเดียวเลยนะครับเอาพูดง่ายๆเลยดีกว่าว่าเก่งเลยดีกว่านะครับสำหรับคนที่มีกำลังนะครับเอาไปซื้อ ตัวที่เป็นเม็ดแดงหรือว่าจะเป็นเม็ดส้มหรือแล้วแต่กำลังของเรานั่นเองครับหรือว่าจะติดเทรนเองก็ได้นะครับ up rank เองก็ได้นะครับก็ถือว่าโอเคไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับยิงดียิงคมเร็วนะครับมีลูกยิงไกลที่ดีแล้วแล้วก็ลูกกลางอากาศก็ค่อนข้างที่จะโอเคทีเดียวเลยนะครับพูดง่ายๆภาพรวมๆแล้วก็คือเด็ดสถิติแน่นอนนะสำหรับนักเตะตัวนี้นั่นเองก็เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันใน rank กันให้เห็นภาพกันเลยดีกว่านั่นเองนะครับไปครับ มาครับตอนนี้เราก็เข้ากันมาอยู่ในเกมแล้วนะครับผมก็ยังอยู่ในเสื้อของอาร์เซนอลเช่นเคยนะครับบุกจากซ้ายไปขวาเหมือนเดิมนั่นเองนะครับก็ line up ที่ใช้ก็เป็น ห้า สอง สอง หนึ่ง นะครับสำหรับ Eusebio ก็ยืนตรงตำแหน่งนั้นเลยนะครับเป็นกองหน้าตัวเป้าเลยนะครับก็สำหรับบทวิเคราะห์ค่าความสามารถพูดในไปในข้างต้นค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวพยายามในคลิปก็จะพยายามสอดแทรกให้อีกแล้วกันนะครับตอนนี้มาดูเกมกันก่อนนะครับโอ้โหพอเริ่มเกมก็มีโป้งแดงมาให้กันเลยแล้วครับจังหวะนี้ทีมผู้มาเยือนครับบอลอยู่ที่กุนโดกัน ออกมาที่วอลเกอร์ครับเข้ากลางมาที่สโตน ปั่นเกมกันขึ้นมาอยู่ครับตอนนี้อยู่ที่บาเบเด้ให้มาที่กิมาโด เดยองครับให้มาถ่ายออกมาตรงนี้ที่ตีซอนตีซอนไหลมาจังหวะนี้เลเอาเลเอาป้ายมายังไงเก็บกลับมาได้ครับกุลิบ เอาละครับผมจะได้สวนดูบ้างครับแจทินโยยังไงโอ้โหยังไปไหนไม่ได้ครับทีมผู้มาเยือนยังปั้นขึ้นมาซอนโดนแย่บองลูกนี้ Eusebio ให้มาเดอะบอยเดอะบอยยังไงเดอะบอยจี้มาเจอกับเดยองยังไงเดอะบอยเดอะบอยยังไงโดนเบียด เดยองเอาบอลคืนกลับไปเล่นก่อนครับ มาครับอยู่ที่โกโนกัน ให้มาครับซาก้า ซาก้าผิวอยู่ไหมจังหวะนี้ทีมคืนกลับกลางมาก่อนครับวอลเกอร์ ให้มาตรงกลางครับเดยองถ่ายไปถ่ายมาครับจังหวะนี้พยายามจะหาช่องเข้านะครับสำหรับทีมผู้มาเยือนครับ ผมก็คุมโซนได้ดีไหลมาจังหวะนี้ซาก้า ล้ำหน้าหรือเปล่า น่าจะเป็นลูกล้ำหน้าไปแล้วนะครับ พยายามจะคุมโซนกันไว้นะครับ ทีมผู้มาเยือนก็พยายามจะหาช่องเข้านะครับผมก็พยายามจะคุมโซนป้องกันไว้นะครับ ได้เป็นลูกตั้งเตะอยู่ที่คอมพานี ให้มาที่กุลลิบครับปาดมาตรงกลางจังหวะนี้ไม่ดีครับกุนโดกันตัดได้ ออกขวามาที่วอลเกอร์เลยครับป้ายมาถึงครับซาก้าซาก้าพยายามจะไปครับเอ้า ฟาวหรือเปล่า กลายเป็นลูกฟาวทีมผู้มาเยือนเตะโหดมาเลยทั้งจังหวะนี้ยังไงมงเคลียร์ออกมาก่อนได้ครับเอาละครับ Eusebio ป้ายมาแททินโยแททินโยยังไงไหลมาจังหวะนี้ยูเซยูเซยังไงพาหนีไหมโอ้โหโดนลุมสองไปไม่ได้บอลยังเก็บกลับมาได้ที่กุลิบแทงออกมาที่เดอะบอยเดอะบอยจีมายังไงหน้าปากประตูมีนะครับ Eusebio ยังไงตักข้ามมายูเซถึงไหมยูเซยังไงอือหือมันเข้ามือเทอร์สเตเกน เสียดายครับลูกแรกไม่มาครับมาที่ตีซอนทีมผู้มาเยือนจะสวนครับ มาที่เลเอาให้คืนกลับเข้ากลางมาที่ตีซอนป้ายมายังไงติดเดอะบอยเดอะบอยทีมออกขวามาก่อนที่คาฟูไหลมาทางที่แทนทินโยให้มาตรงกลางครับยูเซเอายังไงปาดออกมาสวยเลยนะครับเดอะบอยเดอะบอยจีมาหน้าปากประตูมีนะครับจะโยนไหมตักข้ามมายูเซโอ้โหดูมันโดดเคลียร์ไว้ก่อนครับจอห์นสโตน ไม่ได้ครับยังไม่พ้นขีดอันตรายครับแทนทินโยป้ายมาตรงกลางยูเซเอาพลิกมาจังหวะนี้มีช่องยังไงลูกนี้ power shot ไกลๆไปดิโอ้โหดูดิครับ ดูลูกยิงซะก่อนนะครับ เม็ดไม่มีก็เฟี้ยวได้ครับสำหรับ stat เดิมๆ โอ วี อาร์ เก้าสิบเจ็ด นะครับอันนี้ยังไม่ได้ติดเทรนยังไม่ได้อัพ rank อะไรให้เลยนะครับแล้วดูลูกนี้ยิง power shot กดเข้าไปเต็มข้อเลยครับยิงไกลดีนะครับ ค่อนข้างที่จะครบเครื่องทีเดียวเลยนะครับสำหรับยูเซตัวนี้นะครับมี skill แฝงเลี้ยงเร็วด้วยนะครับเป็น เอส ที ที่เลี้ยงค่อนข้างที่จะดีความเร็วดียิงดีนะครับน้ำหนักดีนะครับ จบสกอร์ หนึ่งศูนย์ นะครับสำหรับครึ่งแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเกมในครึ่งหลังกันต่อนะครับดูว่าเกมนี้ Eusebio ของผมจะมีสักกี่ประตูครับ บอลออกมาที่แซทินโยเลี้ยงจี้ขึ้นมาครับเจอกับกิมาโดประกบอยู่ห่างๆลูกนี้ตัดเข้าในมาตักข้ามมายังไงยูเซวอลเล่นะครับมาแล้วสองครับ ในกรอบเขตโทษนี่อันตรายสุดๆครับบุคคลคนนี้ ดูลูกนี้ครับตักข้ามมาสวยๆเลยครับแชร์ทินโยแล้วดูครับไม่จับเลยนะครับดูลูกนี้วอนเล่เข้าไปเนื้อเนื้อเน้นๆเลยครับ ลูกที่สองตามมาแบบ ทันทีเหมือนกันครับ จะมีลูกที่สามไหมวอลเกอร์ทีมผู้มาเยือนโดนมาสองแล้วนะครับจะมัวถ่ายบอลไปถ่ายบอลมานี่คงไม่ทำอะไรไม่ดีขึ้นแน่คุณโดกันพาหนีมาต้องทำอะไรสักอย่างนะครับเอาโดนตัดได้อีกแล้วจังหวะนี้คอมพานีคอมพานีเลี้ยงจี้ขึ้นมาครับยังไงลูกนี้ให้มาที่อองลีอองลีทันหรือเปล่าจังหวะนี้ป้ายมายังไงจะโยนไหมดึงเข้ากลางมาจังหวะนี้ไหลมาอยู่ที่เดอะบอยเดอะบอยยังไงเดอะบอยจะให้ใครดีจังหวะนี้โดนลุมอยู่โอ้โหโดนเอาคืนไม่เฉยเลยโอ้โห ไม่ได้อะไรเลยครับลูกเมื่อกี้นี้เสียดายครับจังหวะเมื่อกี้นี้หาแลนให้มาครับทีมผู้มาเยือนจะสวนเอาตัดได้อีกแล้วที่เฟอร์ดินานด์ให้มาที่กุลิบกุลิบมาช่องไหนมาช่องนี้ครับแชร์จินโยจี้มาก่อนหน้าปากประตูมียูเซอยู่ทางไหนเอ่ยจังหวะนี้ลากมาเองครับแชร์จินโยยังไงยูเซอยู่ตรงนู้นไม่ให้ไหมให้มาจังหวะนี้ยูเซยังไงโอ้โหตรง ไม่ได้ครับ ตะกุกตะกักอยู่ครับเสียดายสุดๆมาที่ฮาแลนด์ฮาแลนด์ให้มา ทีมผู้มาเยือนจะปั้นเกมขึ้นมาบ้างครับเดยองต้องเอาคืนแล้วจังหวะแทงออกมายังไงไม่ถึงครับติดเฟอร์ดินานด์ คาฟูให้มาที่เดอะบอยตรงกลางสนามครับแชร์จินโยทิมออกมาถึงหรือเปล่าถึงยูเซไหมยูเซได้แล้วยังไงให้มาที่กุลิบกุลิบจีออกสายมาครับอองลีอองลีเจอกับวอลเกอร์พยายามจะหนีครับดึงจังหวะรอไว้ก่อนให้ไหมเอ้าจังหวะนี้ให้ไม่ดีครับเอ้าปั๊มกันอยู่วอลเกอร์ปาดคืนกลับมาเอาละซาก้าจะสวนครับทีมผู้มาเยือนป้ายคืนกลับมาฮาแลนด์ฮาแลนด์ยังไงโอ้โหให้มาไม่ดีเองเอาละครับจะสวนแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหหลบมาสไลด์พลาดไปแล้วยูเซยูเซจี้มาจังหวะนี้เจอกับกุนโดกันยังไงวิ่งตามมาสามยังไงดึงไว้ก่อนแหวกมาตรงกลางโอ้โหพิ้วจริงๆยังไงลูกนี้มีโค้งๆไหมโอ้โหจังหวะสุดท้ายมันติดกิมาโดไม่งั้นได้ยิงแล้วนะครับจังหวะเมื่อกี้นี้เสียดายสุดๆครับทีมผู้มาเยือนบุกขึ้นมาบ้างโอ้โหมีช่องนี้บาเบเด้ให้มาซาก้าซาก้ายังไงโอ้โหปั๊มกันอยู่ยังไงยังได้อยู่ซาก้ายังไงซาก้ายังไงปั๊มกันอยู่อื โอ้โหกองหลังผมลงมาแพ็กกันแน่นแล้วนะครับตอนนี้ โอ้โหจบไปด้วยสกอร์นี้เลยครับสองประตูต่อศูนย์สุดมันไปเลยนะครับแล้วมีสองประตูจาก key player ของเราด้วยนะครับ Eusebio นั่นเองนะครับเดี๋ยวมีช็อตสวยๆมาให้ดูกัน มาดูกันที่จังหวะแรกครับบอลจากตรงกลางสนามยูเซให้มาที่อองลีอองลีเลี้ยงจี้ขึ้นมาเลยครับจังหวะนี้ยังไงป้ายคืนกลับมาที่ยูเซยูเซพาหนีมาก่อนโอ้โหจังหวะนี้สไลด์ล้มไปหนึ่งยังไงพิวมาโอ้โหพิวดีจริงๆยังไงยูเซยูเซตัดเข้ามายังไงพิวหลบไปอีกสองยังไงซัดลูกนี้เรียบร้อยนี่ครับโอ้โหแล้วโชว์พิวสุดๆครับ ดูการครองบอลนะครับไปกับบอลได้ดีจริงๆครับแล้วดูแล้วดูลูกนี้ยึกยักพลิกมายังไงโอ้โหสไลด์วุดไปเลยครับ มาต่อกันที่จังหวะนี้เควินเดอร์บอยให้มาตรงกลางที่ยูเซป้ายคืนออกมาทางซ้ายที่อองลีหนีอาโนมาได้เลี้ยงจี้ขึ้นมาหน้าปากประตูมีจะไปทางไหนยังไงตรงนี้ตัดเข้าในมายูเซเลียดเลียดไปหนึ่งทีโอ้โหดูเลยครับยิงได้ทุกรูปแบบเหมือนกัน ลูกนี้ยิงเลียดเลียดเข้าไปครับ เป็นประตูครับ ดูนะครับลูกนี้อองลีตัดเข้ามาให้ครับโอ้โหยืนคนเดียวโล่งๆเลยนะครับกดเลียดเข้าไปลูกนี้ มาต่อกันที่ช็อตนี้ครับบอลจากอองลีครับป้ายคืนกลับมาที่ยูเซยังไงมีช่องนะครับยูเซจะให้ไหมให้มาที่อองลีจังหวะนี้เลี้ยงจี้ขึ้นมาดิครับไหลคืนกลับมายูเซยูเซพลิกมายูเซยังไงตรงโค้งไปดิครับ จบแบบนี้ ไม่รักได้ไงครับสำหรับ Eusebio จบสกอร์ดีครับแล้วดูครับคล่องแคล่วว่องไวนะมีความเร็วนะครับความคล่องตัวสูงจัดๆเลยนะครับ มาต่อกันที่จังหวะนี้บอลจากกลางสนามครับให้มาที่อองลีครับเลี้ยงจี้ขึ้นมาเลยครับหน้าปากประตูมีวิ่งมารอแล้วยังไงอองลีตักข้ามมามงลูกนี้โอ้โหลูกกลางอากาศก็มาเหมือนกันครับ ลูกมงก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับ Eusebio ร่างกายไม่ได้สูงใหญ่สักเท่าไหร่ถือว่ากลางๆนะครับแต่ลูกกลางอากาศค่อนข้างที่จะทำได้ดีนะครับ เดี๋ยวเรามีลูกมงมาให้ดูกันหลายลูกนะครับดูจังหวะนี้มง มาดูกันช็อตนี้กันต่อบอลจากลิซาลาซูไหมให้มายาวๆเลยครับอองลีหน้าปากประตูมาโอ้โหไหลมาโล่งๆยูเซไม่พลาดดิครับแบบนี้ยิงได้ทั้งซ้ายทั้งขวาอยู่แล้วนะครับ จังหวะเมื่อกี้นี้ไม่ต้องรอง้างเลยนะวิ่งมาเราใส่ได้เลย มาดูกันที่จังหวะนี้บอลจากลิซาลาซูให้มาที่อองลีอองลียังไงอองลีเจอกับฟิมปงยังไงดึงไหมดึงจังหวะรอก่อนนะครับวีวิ่งไปหนึ่งยังไงให้มาตรงกลางที่ยูเซป้ายคืนกลับมาจังหวะนี้ยังไงลิซาลาซูลิซาลาซูยังไงยังไม่ดึงยังไงตักข้ามไหมตักข้ามมาดูลูกนี้มงเรียบร้อยเลยครับ Eusebio ครบเครื่องจริงๆครับ แล้วดูลูกนี้มงนะไม่ค่อยไม่ต้องแรงมากนะครับมงเล่นทางนะครับ ดูนะครับมงเล่นทางสบายๆครับ